คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเล่นทุนหนักกันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้แอดจัดเต็มมาเลยนะครับผมก็เป็นเกมอยู่ในค่าย PP นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นเกม Cosmic Cash นะครับผมหรือว่ามนุษย์ต่างดาวมาดาวต่างนุษนั่นเองนะครับผมก็เล่นอยู่ในช่วงเวลา 6 โมงตรงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เติมมา 5,000 บาทถ้วนนะครับเลขกลมๆเลยบอกเลยว่าครึ่งหมื่นจะเป็นยังไงจะเกลือจะเค็มหรือจะปังจะเฮงนะครับมาดูกันนะครับแกน 30,000 major 3,000 นะครับ minor 600 แล้วก็มินิ240โอเคเดี๋ยวเราจะเล่น bet อะไรกันก่อนดี bet 20โอ้โห grand 50,000อ่ะทีนี้อ่ะเดี๋ยวมันมีซื้อ free spin ด้วยนี่เดี๋ยวลองซื้อดูไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน 2,000 ลุยครับ free spin free spin เป็นยังไงบ้างเกมนี้ไม่เคยเล่นเลยเล่นแต่เล่นครั้งแรกเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะชึบอ๋อคือถ้าเต็มช่องมันก็จะขยายเพิ่มขึ้นไปจนถึงที่มันเขียน 1,700 2,000 นี่นะครับผมพอเข้าใจแล้วนี่ไงจะถึงไหมดิถ้าถึงก็ดีเฮ้ยมินิด้วยมินิได้400นะครับ1,250 มาขาดอีกอันเดียวแต่เราจะมีแค่3 free spin นะครับถ้าไม่ได้เลยก็คือว่าจบรอบสุดท้ายแล้วเอ้ยไม่ได้โถจะถึง 1,200 อยู่แล้วนะครับทุกคนโอ้โหเกลือจัดๆเลยถ้าอย่างเงี้ยได้ถึงพันไหมเนี่ยถึงพันอยู่แต่ว่าขาดทุนเป็นพันนะครับผมอ๋อ900ดิโอ้ my god นะครับผม OMG โอ้ยโอเคไม่เป็นไรก็ 4,000 ลองปั่นเองดูอ๋อเป็นเกมแบบนี้ก็คือโอ้มีสิทธิ์แตกหนักได้นะครับเพราะว่ามันมีลุ้นอยู่ด้านซ้ายนะเพราะว่าสมมติว่าช่องเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนผมว่าเอาเรื่องเลยนะโอเคเดี๋ยวมาดูรอบนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะฟีเจอร์ Cosmic นะครับผม respin มาดูลุ้นต่อลุ้นต่อโอ้ยแอดเจ็บคออีกแล้ว แต่ก็ดีขึ้นแล้วนะครับเมื่อวานนี่หนักเลย เมื่อวานเลยเล่นได้แค่รู้สึกเล่นไปเกมเดียว โอเคเปิดแล้วครับช่อง25คูณ25เปิดแล้วไปแล้วหนึ่ง เอาแล้วครับ ช่อง minor ไปแล้วครับเอามาอีกครับ จังหวะนี้มา เปิดอีกครับคูณ2โอ้โหเปิดทุกช่องไปเลยไป minor จะถึงแล้วนะทุกคน ผมว่าไม่ได้หรอกเอาจริงเอ้าไปข้างบนก็มา ไม่รู้ว่าขอได้สักอันได้ไหมอ่ะมัน minor เหมือนกันนะครับ รอบสุดท้ายชึบชึบโอ้โห เกลือจัดเลย โคตรเค็ม โหทุกคน400 400 405 406ครับ โอ้ my god โอเคไม่เป็นไร ก็ยังเหลืออยู่ 2,000 กว่า ลองปั่นเองดูไหม โอ้เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยทำไมไม่เข้าสักที จะถึงอยู่แล้วอีกแค่อันเดียวเองนะทุกคน ลองรัวไปยาวๆโชะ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 โอ้โอ้ my god ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยอุ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ โอ้โห scatter ไม่เข้าเลย อะไรกันเนี่ย โหทุกคน ดูดิแอดกดยาวๆเลยอ่ะ <laughs> พอก่อน <laughs> ค่อยไปต่ออ่ะ ก็ มันเหมือนกับไม่ได้แล้วนะเนี่ย เอายังไงดีครับเนี่ยเดี๋ยวเราเติมมาเยอะเหมือนกันนะคือ เติมมา 5,000 ตอนนี้เหลือ 1,000 แป๊บเดียวหายไป 4,000 น่ะ ต้องซื้อ bet 10ดู bet 10ซื้อไม่ได้อีกมันเท่าไหร่อ่ะ 1,080 หรอได้ bet 9อ่ะ bet 9ก็ bet 9นะครับ เดี๋ยวลองดูได้แค่นี้นะซื้อไปเลยแล้วกัน ทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อได้นางมาเป็นเมียเอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> อายเฮ็ดทุกวิธีทาง ใช่ไหมเพลงอะไรอ่ะลืมไปแล้วอุ้ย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 240ขาดอันเดียวนะครับ ก็มาดิครับรอบนี้ขอเถอะมา สักหน่อยเถอะเปิดไปอีกหนึ่งเปิดไป2ด้านบนอีกหนึ่ง major เลยเหรอ major 2,400เลยนะทุกคน จะเปิดได้ไหมวะเนี่ยคูณ5ด้วยเอ้า สวยครับ ขอเถอะ major อะ เอ้ยได้ major จริงๆด้วยทุกคน 2,400 ที่รู้เราได้แล้วนะครับ อย่างอื่นไม่เอาแล้วโอเคได้มีทุนกลับมาหน่อย โอเคก็ช่างมันนะครับได้แค่ major พอแล้วคุ้มแล้วนะครับรอบนี้ <laughs> ได้นิดหน่อยไม่เป็นไรตรงเนี้ย โอเคก็จบไปที่ 2,500 เท่าไหร่อ่ะ 2,571 นะครับผม ก็ได้ major ไปที่เรียบร้อยนะครับ 2,400 major แตกไปดีครับ bet 9โอเคก็มีทุนต่อแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอายังไงดี เราซื้อข้างหลังก็พอแล้วมั้ง 2,400 ไปเลย <laughs> กำลังมาหรือเปล่ามาดูกันนะครับเล่นยากเล่นเย็นเหลือเกินน่าจะใช้เวลากันหน่อยอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับลุ้นไปกับแอดให้จบไปเลยนะสำหรับใครที่ดูแอดนะครับผม มาดูกันรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรอบที่3ที่4แล้วมั้งเนี่ย รอบนี้มี major เหมือนเดิมนะครับแต่ major 6,000 นะบอกเลยรอบเนี้ย ถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวแอดจะ ยังไงดีเอาไว้เล่นเกมอื่นแต่ว่าเล่นให้สุดก่อนนะครับถ้าไม่ได้จริงๆค่อยหนีเนาะ เกมนี้แอดไม่เคยเล่นนะเกมแรกครั้งแรกนะครับ โอเค15 free game อันนั้นเท่าไหร่300อยากได้ major รอบนี้ 6,000 เลยนะ เอา15 free game ได้ที่เรียบร้อยครับเอาคูณ4กำลังมาต่อติดๆนะครับแต่ก็ลุ้นอีกหนึ่งอัน จะเข้าหรือเปล่า อ่ะมา300จะเข้าไหม ไปต่อครับ ทำไมมันไม่มีแกนมาให้บ้างวะ <laughs> เผื่อได้ลุ้นแกนบ้างครับ โอเค300ก็เข้าไปแล้วนะครับทุกคนโอเคตอนนี้เพิ่มมาอีก 1,200 1,200 รอลุ้นอีกหนึ่งรอบ major กำลังมานะครับ โอ้โห รอบนี้จะเต็มกระดานหรือเปล่า แต่ยากอยู่นะบอกเลย โอ้โหเรียบร้อยได้แค่นี้นะครับทุกคนก็ได้15 free game กับอีก300เนาะ ซื้อไป 2,400 จะได้ไม่ถึงพันนะเนี่ย 500ไหม500 600ประมาณ600กว่าบาท663บวกอีก300เป็น900แล้วก็ free game อีก15 free game นะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้น free game กันต่อว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค913นะครับก่อนเข้า free game จัดไป15 free spin นะครับ โอ้โหตัววายลงอย่างเยอะ แล้วก็มาลุ้นว่าจะเข้าหรือเปล่าใช่ไหม1,000แล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นง่ายๆเลยเนี่ย เท่าไหร่อะดอกนี้ 1,300 แล้วนะครับ โอ้ my god โอ้ย หมดยังเนี่ยเรียบร้อยครับก็จบไปที่ 1,428 นั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยเบ็ด16ซื้อไปอีกทีนึงเราเล่นจนแบบให้มันสุดๆไปเลยอ่ะทุกคนดูซิมันจะเป็นยังไงมันต้องมีสักรอบที่เราได้บ้างแหละ โอ้ย ขออภัยด้วยครับลืมตัวนะครับ <laughs> หวัด โอเคคูณ10เปิดอีกที โอเคคูณ10คูณ20คูณเอ้ย20 free game กับ50 free game ทุกคน ช่องด้านล่างกำลังเปิดตามมาติดๆนะครับทุกคนเอาแล้วครับ20 free game มาแล้วนะครับจะ50 free game บวกไปอีกหรือเปล่า โอเคหมด ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เราจะไปลุ้นกันต่อนะครับใน20 free game โอ้โหทำไมมันเล่นยากเล่นเย็นขนาดนี้เนี่ย ได้ไปที่เท่าไหร่รอบนี้398เดี๋ยวไปดู20 free game จะได้เท่าไหร่เนาะ อุ้ย ดอกนี้เท่าไหร่อะ เป็นร้อยอะบอกเลย 296 ครับผม เป็นเท่าไหร่แล้วจะ700แล้ว700กว่าแล้วครับ จะถึงพันไหมเนี่ย โหวายมาเยอะนะ แต่ไม่ล็อกให้เลยนะ เอายังไงดี ยังไงดี เหลืออีก10รอบ น่าจะได้เกือบพันนะทุกคน ไม่แน่นะ เดี๋ยวเผื่อเจอดอกหนักๆนะครับ 820เหลืออีก 4 free spin นะครับผม แอดว่าสงสัยจะไม่ไหวแล้วแหละเกมนี้ สงสัยจะต้องแบ่งไว้เล่นเนาะ แบ่งไว้เล่นเกมอื่นนะครับ โอ้โห ดูแบบเล่นแบบสุดๆแล้วอะ กดจนมือหงิกแล้วนะครับ <laughs> โอเค ก็จบไปที่ 910 นะครับทุกคน โอ้โห เนี่ยพอดีเลย เอาไว้ 900 ไหม เอาได้ต่ออีกหน่อยอีก เบ็ด6มีหรือเปล่า แอดเอา 900 ไปต่อก็ได้นะครับ เกมอื่นยังดีกว่าเล่นเกมนี้หมดเลย อ่ะ เบ็ด8 8 น่าจะมีนะ 8 พอดีเลย โอเค ไป ลุย เอ้า ก็ยังได้อยู่นะครับทุกคน 70 กว่าเลย โอ้โห ดอกเมื่อกี้ เบ็ด8 ไปแล้วกัน เอาเอ้ยมนุษย์ต่างดาว เอ้ย เข้าโบนัสเฉยทุกคน bet 8นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ <laughs> เข้าเฉยเลย กะว่าจะปั่นให้มันเหลือ 900 นะครับ แล้วก็จะเลิกแล้วนะเมื่อกี้ จะมีโชคบ้างไหมเนี่ย มาพีคตอนสุดท้ายนะครับ ว่าเข้าเองเฉยเลย แต่ว่ารอบนี้มันไม่มีอะไรแบบ major ก็ไม่มี minor mini อะไรไม่มีเลยนะครับ มีแค่คูณ แล้วก็เป็นตัง300กับ80 บาท โอ้โห สุดจัด รอบนี้ได้ไหมเนี่ย รอบสุดท้าย โอเค มีต่อมา ได้ต่อ เปิดไป เปิดไป ขอสุดๆสักหน่อยเถอะ ยังไม่เคยได้คูณเลย ถ้าได้คูณ50นี่ก็สุดอยู่นะ ก็เยอะอะ บอกเลย เอาแล้วไง คูณ50นี่แถวสั้นสุดเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> เอามาอีกหนึ่ง สวย ไปต่อครับ เปิดกับเขาหน่อยเร็ว ช่อง50เอาได้ที่เรารู้ได้300แล้วครับทุกคน380ได้หมดแล้ว รอบสุดท้าย ชึบเอ้ยยังมาต่อครับอีก3รอบ ได้คูณ4ก็ยังดีนะพูดถึงอ่ะ คูณ5ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คูณ50ไปเลยดีกว่าเอ้าหมดแล้วนะครับทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับ ยังดีนะ แต่เดี๋ยวแอดตัดสินใจเลิกเลยนะครับ ไม่เล่นต่อแล้ว มันนานเกินไปทุกคนมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มันจะแตกหลายรอบแล้วนะ แต่ไม่สุดนะ ไม่สุด โอเคอันนี้300อีก80 570ครับผม ก็รวมรางวัลไปที่570นั่นเองนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดก็ได้เหลือเท่าไหร่ก็จะเอาไปต่อเท่านั้นนะครับ โอ้โห 1,500พอดีเลย เอา 1,500ไปต่ออีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปเกมหน้านะ เกมนี้เราเอาไว้เท่านี้แล้วกัน แอดก็พยายามมาเล่นมาสุดๆแล้วตามที่เห็นเลย ถ้าใครดูตั้งแต่แรกจะรู้เลยนะครับว่าขยันขยอไม่เลิก แต่ว่าจะให้มันแบบได้นะครับ แต่มันไม่ได้นะครับ มันก็เหลือประมาณนี้นะ ขาดทุนไป 3,500 นะครับ ทุกคนเราเติมมา 5,000 บาทนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่ามันไม่ให้เราก็ไม่เอาแล้วกัน ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปหาเล่นเกมอื่นแล้วกันนะครับทุกคน เกมนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รุดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ มีกิจกรรมอยู่นะครับ ประกาศวันที่ 30 นี้นะ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นพลาดนะครับ รางวัลละ 200 เนี่ย เดี๋ยวติดตามไว้ เพจ Facebook ได้เลยนะครับ เศรษฐี เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับ Tomorrow and เศรษฐีดูไบนั่นเองนะครับ ชื่อเพจเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันเกมหน้า บายครับผม